ละครชีวิตรัก อาญาเถื่อนตอนที่3แล้วตรีนภพก็ได้รู้ว่าลูกสาวของอทินเจนพานิชก็คือจารินีแฟนเก่าของกันนาทีน้องชายเขานั่นเอง เขาจึงเริ่มต้นจีบเธอเพื่อแก้แค้น หุย เพลงนี้เพราะจังเลยน่าเต้นนะเนี่ย <laughs> ผู้ชายหล่อๆมีบ้างไหมวันนี้ เฮ้ย นอกจากกันนาทีแล้วก็ไม่เห็นใครหล่อ อุ๊ยตายคนนี้หล่อมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณจีรนันท์ อุ๊ย คุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอคะตายจริงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนรู้จักด้วย คนสวยๆอย่างคุณผมก็ต้องจำได้สิครับ คุณมาที่นี่ออกจากบ่อยถามพนักงานที่นี่เขาก็รู้จักคุณทั้งนั้น ชื่นใจที่สุดค่ะ แล้วคุณ ผมชื่อตินภพครับ คุณตินภพอยู่แถวนี้ไหมคะ นั้นไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยค่ะ ครับแต่ผมไม่ค่อยได้มาที่นี่พอดีผมยุ่งมากทำธุรกิจหลายอย่าง ตอนนี้ก็จะทำห้างสรรพสินค้านะครับ ตายห้างสรรพสินค้าน่าสนใจจังเลยนะคะ ใช่ครับน่าสนใจมากผมกำลังหาคนร่วมหุ้นอยู่ ไม่เยอะหรอกครับโครงการของผมแค่ 2,000 ล้านเท่านั้นเอง หู 2,000 ล้านแต่นั้นไม่ค่อยถนัดเรื่องธุรกิจเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรครับ แค่ลงเงินอย่างเดียวก็พอที่เหลือผมบริหารให้หมด คุณรอรับแค่เงินปันผลอย่างเดียวก็พอ สนใจมากค่ะเดี๋ยวนั้นเราไปปรึกษาคุณพ่อดูนะคะ อย่าเลยครับผมว่าคุณควรจะทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่บริหารงานตัดสินใจเองทุกอย่างจะดีกว่า ก็จริงนะคะนันน่ะทำตัวเป็นเด็กให้คุณพ่อห่วงมาตั้งนาน ครับก่อนอื่นคุณควรไปทำงานที่โรงงานทอผ้าของคุณก่อน คุณรู้ได้ยังไงว่านันมีโรงงานทอผ้า ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่ผมสนใจผมบอกแล้วไงครับ จีรนันท์ยิ้มปลาบปลื้มที่คนหล่อๆรวยๆอย่างตีนภพสนใจเธอ ตั้งแต่วันนั้นมาจีรนันท์กับตีนภพก็คบหากันเป็นแฟนเธอทั้งรักทั้งหลงเขาเขาสั่งให้ทำอะไรเธอก็ทำหมด อะไรนะลูกอยู่ๆ ทำไมนันนึกอยากจะไปทำงานที่โรงงานของเราล่ะทุกทีพ่อขอให้ไปช่วยก็ไม่ยอมไป ก็นันอยากแบ่งเบาภาระของคุณพ่อนี่คะไม่ดีหรือไง ก็ดีพ่อแค่แปลกใจ นันจบมานานแล้วนี่คะใช้เงินของคุณพ่อเรียนมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็อยากจะช่วยคุณพ่อบ้าง นันแน่ใจนะว่าจะทำงานได้ ได้แน่นอนค่ะคุณพ่อ นันสัญญาว่าจะบริหารงานให้ดีที่สุด แล้วก็เอากำไรมาให้คุณพ่อด้วยค่ะ ตกลง พ่อจะยกโรงงานให้นัน หลังจากวันนั้นจีรนันท์ก็ไปทำงานที่โรงงานทอผ้า แต่งานทั้งหมดมีแต่ติณภพที่ทำให้ ผมช่วยดูสต็อกให้แล้วนะ ไม่ต้องห่วง แต่พ่อจะให้นันไปคุยกับลูกค้านะคะคุณภพ นันน่ะคุยไม่เป็น นันไม่ค่อยชอบคุยกับใครเรื่องงานคุณก็รู้ ไม่เป็นไรหรอกคุณนัน ผมจัดการคุยแทนให้เอง คุณไม่ต้องห่วง แหมคุณภพ น่ารักกับนันมากเลยนะคะ ทำแทนนันทุกสิ่งทุกอย่างเลย อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข ผมก็จะทำ น่ารักที่สุด คุณภพ สุดที่รักของนัน จีรนันท์ทำงานดีมาก โดยที่เบื้องหลังเป็นฝีมือของติณภพ จนอาทินผู้เป็นพ่อไว้วางใจ ยกกิจการให้ดูแล รถของติณภพเสีย ทำให้เขาต้องเดินเข้าซอยมาเพื่อที่จะเข้าบ้านของจีรนันท์ เจ้าฝอยทองเห็นเขาเข้า มันเห่าเหมือนเขาเป็นศัตรูกับมันมาตั้งแต่ชาติปางไหน ไอ้หมาบ้า เห่าอะไรนักหนาวะ เดี๋ยวก็โดนดีหรอก เว้ย ถ้าแกยังไม่หยุดเห่า ฉันเตะแกติดข้างฝาแน่ อย่านะ อย่ามาทำหมาฉันนะ หมาเธอเหรอ ที่หลังหัดดูด้วยนะ ให้เห่าชาวบ้านอยู่ได้ เอ๊ะ เธอนี่มัน เอ๊ะ อะไรไม่ทราบ ยายต้มตุ๋น หมาของยายต้มตุ๋นนี่เอง คุณว่าไงนะ คุณว่าฉันเป็นนักต้มตุ๋นเหรอ ใช่สิ ทำทีเป็นอุ้มแม่ขึ้นหลัง มาโบกรถ หลอกจะเอาเงินฉันน่ะสิ ใจสกปรก จิตใจคุณสกปรกมาก ฉันเจอมาจนชินแล้ว ไอ้พวกทำงานแบบนี้ นี่คงจะเลี้ยงหมา ทำให้มันป่วย แล้วขอเงินสิ ใช่ไหม คุณมันชั่ว ชนแล้วยังมาพูดแบบนี้ ฉันไม่เคยชนหมา ที่จะหลอกเอาค่าเสียหายเหรอ ใจสกปรก ไปเถอะฝอยทอง คนทำผิดไม่ยอมรับผิด ชนมันเกือบตาย ไม่ลงมาช่วยแล้วยังไม่ยอมรับ ติณภพรู้สึกงงงัน เขามั่นใจว่าตัวเองไม่เคยชนหมาแม้แต่ครั้งเดียว ติณภพไปไหนมาไหนกับจีรนันท์ เฟื่องระดาเห็นผู้ชายคนนี้สนิทสนมกับพี่สาวก็ตกใจ นายใจชั่วคนนั้นนี่นา มาได้ยังไงนะ โอ๊ย มาแอบดูคุณนันกับแฟนทำไมคะคุณเฟื่อง แฟนพี่นันเหรอคะ อิจฉาคุณนันละสิ ที่มีแฟนทั้งหล่อทั้งรวย <laughs> คุณไม่มีปัญญาหาได้ก็เลยอิจฉาคุณหนูนัน ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนดีนะแมว ตายอย่ามาใส่ร้ายแฟนคุณนันเดี๋ยวเถอะ ฉันจะไปฟ้องคุณนันคอยดู เฟื่องลดารู้สึกไม่สบายใจมากที่เห็นจีรนันท์คบกับผู้ชายอย่างตีนภพแต่ก็ไม่รู้จะเตือนอย่างไร เฟื่องมีอะไรหรือเปล่าลูกถึงได้โทรนัดพ่อออกมาหน้าบริษัทแบบนี้ พ่อคะเฟื่องมีเรื่องไม่สบายใจ ผู้ชายที่พี่นันคบ ไม่น่าคบเลยนะคะคุณพ่อ ทำไมล่ะลูกเห็นว่าเขารวยมาก ฐานะทางการเงินก็ดีชาติตระกูลก็ดีไม่เห็นมีอะไรน่าเสียหายเลย แต่เขาไม่ใช่คนดีนะคะแรงน้ำใจ ชนเจ้าฝอยทองแล้วยังไม่ดูดำดูดี เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปลูกอย่าเพิ่งตัดสินอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้จะเอาเรื่องหมามาเกี่ยวกับเรื่องพี่นันไม่ได้หรอก ก็ได้ค่ะพ่อ แล้วตัวเฟื่องล่ะมีแฟนหรือยัง ไม่มีหรอกค่ะพ่อเฟื่องยังไม่อยากคบใคร ตีนภพผ่านมาเจอเฟื่องลดากับอทินก็เข้าใจผิดไปไกลคิดว่าเฟื่องลดาคือเมียน้อยของอทิน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องอาญาเถื่อนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ